เราต้องมานั่งปิดเปิดใหม่ไงต้องเข้า option แล้วปิดเปิดใหม่ ก็เมื่อกี้นั่นก็คือด่านหนึ่งอะเอกถ้ามันขึ้น scene
อ้าว
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเป็นธนูเองเราเป็นธนูเองเรายิงสองดอกได้ เอกเอาเป็นอัศวินไปเลย เพราะอัศวินมันพื้นฐานมันไม่ค่อยมีอะไรมาก
ข้างล่างมีอะไรไหมเอ่ย
แต่ถ้าเอกอยากจะ ถ้าเอกอยากเล่นธนูเอกก็ต้องอัพธนูให้ได้สองดอกอ่ะ
อืม ยัง
ก็คืออัพแค่ขั้นแรกเลยเก็บเก็บแต้มไม่ครบแล้วก็อัพ ตอนนี้เอกเปิดแท็บดูซิว่า ไอ อ๋อนี่ไง
หึ
เอกแต้มมันดูแต้มจากไอ้นี่แต้มจากตัวละครอ่ะ ว่าตัวละครมันมีแต้ม มันมีแต้มกี่แต้มดูตรงตัวละครอ่ะ
เราเป็นศูนย์ศูนย์เนี่ย
ของศูนย์ศูนย์ใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วเอกอัพ skill ไหนไป
เออยังไม่มี มันยังไม่ได้อัพอันไหนเลยแค่แต่ละตัวมันอย่างละหนึ่งจุดเท่านั้นนะ
อ๋อหรือว่าอย่างนี้วะ เก็บครบห้าสิบแล้วมันจะได้มาคนละหนึ่งแต้มอย่างนี้ใช่ปะวะน่าจะเป็นอย่างนั้น เออเนี่ยเพราะว่าของเรามันมันอัพได้ทุกตัวเลยเออสบายละ ตอนแรกก็นึกว่าแบบห้าสิบแต้มเก็บเอ่ออัพ
โดน
skill ได้ตัวเดียว เนี่ยของเอกได้เท่าไหร่แต้มอีกไอ้ขวดเขียวเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว อือเอาเฮ้ยเป็นสนุดเลย เอาละสิ
เอาเอากล่องมาเนี่ยเอากล่องมาได้ได้อยู่
เจ็บตัวนิดนึง สี่สิบสี่
เออก็ก็ใกล้ถึงละแต่งงว่าทำไมเอกเก็บไม่พร้อมเราอะ
นั่นนะสิ รอต้องใช้เปิดกับดัก เฮ้ย
ต้องเปิด
ลงมานี่ <laughs> ทับหัวตาย เพราะว่าต้องไปเอากุญแจข้างบนก่อนสินะ
มีขวด นี่ไงมันมีมันมีนี่อยู่อะเอกไอ้สวิตช์อะอยู่ทางซ้ายมือ
มานี้ สิใครโดน เยอะ
อ่าต้องเอากล่องวางไว้ ทางซ้ายของเอกมีอะไรปะล่ะเห็นปะเห็นอะไรปะ
ไม่มีอะ
ไม่มีก็ต้องเอากล่องวางไว้เอากล่องวางไว้มันน่าจะเปิดข้างล่าง
ไม่เปิดอ่ะเหยียบแล้วเหยียบเลย
เหรอ เฮ้ยความจริงมันต้องเออหนามนี่หว่า
<laughs>
อืม
สี่สิบแปด
เจอคนก็เก็บซะเลย แล้วก็เก็บด้วยกันนะหรือเป็นเพราะว่าช่วงแรกๆเอกออกไปว่ามันเลยแบบเหมือนไม่ได้เก็บ
เออ ระบบแรงโน้มถ่วงเอาแล้วกันบางที
อืม
เข้า checkpoint อ่า level up อย่า
เออ
ใช้เวลาหน่อย เหมือนแบบเราต้องประสานอินไง
อืมอันนี้เอกได้ได้ skill แล้ว up skill ดิทุกตัวเลยน่าจะได้หมดแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แก้แก้ปริศนานี่ก่อนไอ้กดผิด
มีข้างบนด้วยนะ
ดันลงมานี่ เออ
มันมีข้างบนด้วยนะเนี่ยกล่องไอ้ขวดเขียวเนี่ย
เอา นึกว่าดันมาหมดแล้ว
ประเด็นคือมันมีอีกป่ะล่ะเพราะว่าเห็นมันมีคานไม้ที่อยู่นอกสายตาอยู่
หนึ่ง เอ่อ
อัพให้หมดเลยทุกตัวละครมีหนึ่งใช่ไหม
ใช่
อ่าอัพให้หมดเลยเพราะมันแค่แต้มเดียว
กด กดอัปเกรดเหรอ
อืมอัพทุกตัวเลย
เดี๋ยว
อืมทีนี้วิวิสาก็สร้างกล่องได้สองกล่องตัวธนูก็ยิงได้สองดอกส่วนอัศวินก็จะติดติดคี
อ๋อ โอเค อย่างละสองจุด โอเคงานง่ายขึ้นเยอะแล้ว
อย่างละสองละ อืมอันนี้อ่า
ไปได้เลย ไปได้เลยเ
มาดูมาดูข้างบนหน่อยว่ามันมีอะไรเปล่า
ดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่งั้นก็ให้ให้เราเป็นวิสาท
อ่ะ เปลี่ยนละ
อืม
เราคิดว่าหมดแล้วนะ
ไม่ไม่รู้เหมือนกันไง
มีไหม
นี่ไงมี
เปิดฮอ เปิดหีบ
มีกล่องสมบัติด้วย
เปิดเลย
มีเมธานีด้วยเนี่ย
ของใครอ่ะ
อื้อได้อะไร
มานา
amulet
ก็คือมีของ
อ๋อของเรา
อย่างละหนึ่ง
อ่า restore mana for variant โทลี่ทิเวตหนึ่งพอยต์มานาอ๋อได้มันจากการเก็บ
เออ
monster
เออ
เอ๊ะข้ามมาละ
อุ้ย ได้มีเรื่องเนี่ย นั่นไงเรื่องใหญ่ด้วย
อือหือ
เดี๋ยว ธนูอยู่ไหน ยิงตูดมัน ยิงตูดมัน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่ะอ่ะ
มันมูฟอะไรของมันเนี่ย
ฟิว เล็งบอลคนเดียวเลย
โอ้โห
ไม่มีที่อื่นที่สู้กันแล้วเลยไง <laughs> ไม่อยู่ตรงนี้เนี่ย ไล่ ต้องยิงหัวเหรอ เพราะเหมือนมัน
เออใช่ใช่ตีหัว ตีหัวตีหัว
เพราะเห็น แหว
อื้อหือ เอ้ยเอกเราได้ดาบมันมาแล้ว
ฮะ
อ้าวหยิบดาบหยิบดาบไม่ได้โว้ย
เราไม่เห็นดาวเออ เฮ้ยเสียง
ใช่ เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ เราได้ skill ใหม่มาแป๊บนึงนะ
อ่าฮะเคลียร์พื้นที่ก่อน โอ้ย
Gravity Shield ว่ะ
กราวิตี้ เหรอ ไหน
อืม
อ๋อบอสดูดหรือเปล่าดูดแล้วยิงหรือเปล่า
นี่ไง ใช่โดด
ไหนยิงได้ปะ
อ่ะเอกยืนบน ยิงได้
ปิ้ว
ยิงยังไง
<laughs> อย่าเพิ่งเอะ หมดแล้วมั้ง กล่องเล็กนี้ไว้ทำอะไรปะเนี่ย เอามีอันหนึ่งเหรอเนี่ยเดี๋ยวนะเคลียร์ของก่อน
เออเอาของโอเคได้ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางปิด
วางไว้นั่นแหละ
โอเค
อันนี้ก็ต้องปีนขึ้นบน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ
ไม่ถึง บนซ้ายมีไอ้นี่ด้วยนะบนซ้ายมีขวดเขียว
เอา เชือกเหรอ
ติดเชือกมันติดเชือกติดเชือก
อืมหืม
อ่ะเดี๋ยวเราไปใส่เอง
เฮ้ย
แต่เอกขึ้นไปขึ้นไปแอนซ้าย ซ้ายไม่เห็นเหรอ
อ๋อเพิ่งเห็น
ทางซ้ายมีของอ่ะ
ดึงดึงได้ไหมดึงลงมา ดึงอันหนึ่ง โอเค ห้อยหัวได้ไหมเนี่ย
นะดูให้ทั่ว
กระโดดกระโดด
หมดไหม
เออเจ็บเออ ถึง มีอะไรบ้างข้างล่าง
อ่าต้องไปต่อ แค่แค่หาทางไปต่อ
นั่นแหละแค่นั้นก็พอแล้วมั้งโดดถึงแล้ว <laughs>
อะไรเนี่ย
เอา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 มาตั้งเอามาเอามาใส่เพิ่มอ่ะ <laughs> บางทีนึกจะไม่ถึงก็ไม่ถึงจริง
เออ เอออืมตรงนี้ปลอดภัยแล้วอีกข้างบนวางไว้
<laughs> มองไม่เห็นว่ะแป๊บนึง
ไปอีกไปอีก
อ๋ออืม
เอ
เอ้ยข้างล่างมันอันนั้นจะเก็บไงอ่ะ
แต่ว่า อืมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอวิสา
เปลี่ยนละอ๋อยังไม่เปลี่ยนอีกอ่ะ
มันน่าจะบอกหน่อยนะ
ดืบกระดืบ
กล่องกล่องมันไปไม่ได้แล้วอะมันได้แค่เนี้ย
ใช่ไงก็วางไว้ชั้นนั้นแหละวางไว้ตรงนั้นแหละชั้นสองการหล่นเดี๋ยวเดี๋ยวงั้น
ไม่คือมันต้อง
เอาเอาบอสเอาไอ้ตรงเนี้ยเอาไอ้ตรงที่หน้าเราออกดิจะได้เราจะได้ลงไปลงลงลงเอะ
มันน่าจะต้อง เนี่ยถึงได้บอกว่ามันมีนี่ไง
เออ
เออเอาศพทิ้งคือมัน
เดินขึ้นไปเดินขึ้นไปเลยเดินขึ้นไปเลยเอ้ยเอาเปลี่ยนได้ดีกว่าโอเค
ข้างไง มัน ตอนนี้มันต้องขั้นแบบนี้
ใช่ไงกระโดดกระโดดเย้ย
ที่มัน
เดี๋ยวอย่าหมดยังวะเฮ้ยทางซ้ายบอสทางซ้ายอ่ะเห็นปะเขี่ยเขี่ยลงมา
หมดแล้วมั้ง อืมมีไหมอะประเด็น
มันไม่เห็นแล้วอ่ะ
ขึ้นไปข้างบนจะได้รู้ว่ามีไม่มี
เอ้ยอย่าขยับดิอ๋อมีอีกข้างซ้ายอีกข้างบนอีก
เรามองไม่เห็น
คือมีไหม ไม่มีแล้วนะ
อืมดูให้ทั่วไหนๆขึ้นไปข้างบนแล้ว
กระโดดไอ้กระโดดกระโดดโอเคเอากล่องมาแปะๆตรงหน้าผาเนี่ยจะได้ไม่โดนเสียบ
อืม
สร้างใหม่เลยถ้ามันดันไม่ไหวได้แล้วมั้งแค่นั้นแหละ
เฮ้ยเพื่อความปลอดภัย
ปลอดภัยไปแล้วนะ
เออสักพักอื้อ
เฮ้ยข้างล่างเหมือนมีเสียงอ่ะทางขวา
เฮ้ยมันมาแล้ว
บีขยี้ <laughs> บทขยี้มา
โอ้ย
มีไหมอันนี้อะไรอ๋อย้อนหยิบได้เอาไปทำอะไรวะถ่วงน้ำหนักหรือ
ใช่
อ้าว
ถ่วงเราก็ขึ้นมั้งถ่วงเราก็น่าจะขึ้น
เย้ ถ่วงมันเพื่อเปิดอะไรฝั่งซ้ายหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ถ่วงเพื่อให้ มันลงมาแล้วเราก็เหยียบเหยียบไอ้นี่ไงเหยียบคานขึ้นไปไง
เอา ถ้างั้นเอาออกไปก่อนเลย ชึบ
อืมขึ้นไปก่อน
ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นเดี๋ยวรอรอรอก่อนรอรอก่อนโอเค ขึ้นได้ปะ
บางทีฟิสิกส์เกมนี้นี่ก็น่าปวดหัวเหมือนกันนะ
ขึ้นขึ้นแล้วใช่ไหมเพราะเราไม่เห็น
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ปล่อยเลย
เออค่อยๆดึงค่อยๆดึง <laughs> เอา
เอาติดไม่ติดข้างบน
รอรอให้เราสุดก่อนแล้วค่อยนี่ โอเคแล้วบอกไม่เห็น
มึงช่วยอยู่นิ่งๆดิโซ่เนี่ยเออฟิสิกส์ไม่จะมั่นคงเลยขนาดนั้นปล่อยเลย
โอเคแล้วใช่ปะ เพราะมันไม่เห็นไง
ได้เลย อ่ารอรอให้สุดอ่ารอรอรอแป๊บรอแป๊บ
รอรอก่อนรอก่อนโดด เฮ้ยฝั่งซ้ายมีอะไรป่ะ
อะไร
อ๋อมันมันไปไม่ได้มันติด ยิงเลยยิง อือ เอ้ยเออ
เอ้ยอื้อหือ
อย่าเออ
เป็นอะไรอ่ะ
เอาไงโยโยนไปข้างหลังฮะโยนไปข้างหลัง
ไปไปไหนก็ได้
โยนไปข้างหลังเออ โอ้ย
อ้าว
เฮ้ยเอาปิดทางออก
เฮ้ยประตู
เฮ้ยเออ
เอกเป็นไร
จะดันมาทำไมเนี่ย อยู่ตรงประตูไงดันมาแล้วก็ล่วงสิ เอา
อ้าว
เอาไม่ถึงอีกต้องย้อยอีกหน่อยอือ นี่ข้างบนมีให้เก็บด้วย
ใช่เอาเปลี่ยนเป็นวิชา
วิซาโด
นี่ก็เข้าจุด save ทำไมมันไม่รีเลือดวะ
มันไม่รีเลือด
อี
เอาลงมาแซ
อ่ามาแล้วโอเค ไอเนี่ยไปไกลๆดิ
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราย้ายข้างหลังก่อน
โอ้ยอื้อหือจิ้มนิดเดียวก็แบบ
โอเคย้ายข้างหลังละ
มันรีเลือดให้แค่แบบสี่สิบเปอร์เซ็นต์เอง
นิดเดียวอ่ะ
อืม อันนี้ต้องวาดสี่เหลี่ยม
ปีนปีนได้แหละ เออ จัด
เอ้ยทางซ้ายมีกล่อง
จัด ขอขอจัดทรงแป๊บนึง อ้าว เฮ้ยแมงแมงกะมุม บทขยี้
เออ ทางซ้ายมีกล่อง
แป๊บนึงเอาของของเขียวก่อน
มีขวดเขียวด้วย
อย่าเดี๋ยวเดี๋ยวเออ แป๊บนะ หยิบก่อน ติดอะไรเนี่ย อ๋อ มันเหยียบไม่ได้ใช่ไหม
ปกติมันเราว่ามันหมุนได้ไหมเหรอใช่ไหมมันมันจัดจัดมุมได้เนี่ย
หมุนได้ เออ
ไม่มันหมุนแบบหมุนกล่องได้ไหมเลื่อน looking อะไรแบบเนี้ย
มันหมุนได้นะแต่แบบ
มันได้ปะ หรือ หรือกด R
มันติดอะไรวะ <laughs> มันติดอะไรวะ
หรือกดอะไร
เออ
กล่องสั่น
นี่ไงอ่ะลดลดระดับมานิดนึงแล้วกันแป๊บนึง แป๊บนึง ได้แหละ
เราขึ้นไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะได้ปะ
อืม เปิดหีบ ไปขวาเลยเอก ได้ขวดน้ำมานาของใคร
เฮ้ย โอ้ ของของวิสาทแน่เลยปะ
ใช่ปะ
ดูไงว่าลืมแป๊บนึง
ของ
inventory
ของสัตว์
เขาเอาของบอสป่ะ
เอ่อ automatic restore สามสิบเปอร์เซ็นต์มัน for character ที่มี mana use mana use one reload เอาง่ายๆก็คือมันมันมัน restore mana ตอนที่เข้า checkpoint
อืม
เออเราก็ใช้แม่เหล็กเพลินเลยนะมันใช้ mana ด้วยว่าลืมดู
อืม
โอ้
เดี๋ยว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 
อ้าวได้ achievement เลย
ทางขวามีอะไรป่ะข้างล่างอ่ะ
ทางขวาไม่มี
ไปอีกได้ป่ะ
ทางขวาไม่มีอะไร
อ๋อติดแล้วใช่ไหม
อืม ต้องต้องเอาถ่วงอันไหน
ขึ้นขึ้นลิฟต์มาขึ้นลิฟต์มา ลิฟต์ทางขวาสุดอะ ขวาขวา ค่อยๆมาทางขวา ไหนมัน อื้อ โอเค
แต่เรามาขวาเรามองไม่เห็นเอกแล้วนะช่วยเอกไม่ได้นะ
อ่าฮะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเป็นวิสาที ดันลิฟต์ไอ้ทางขวามาให้หน่อยดันลงมาจับ
เรามองไม่เห็นไม่เห็นเลยเลย
ข้าง ข้างล่างเอาข้างล่างนะนะไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลยมันมานี่มันมันล็อกกล้องเลยไม่เห็น
เอาโอเคเอาวิสามาให้เรา เนอปริศนาคนเดียว ชืบ
มันเลยต้องมันเลยต้องเซตก่อนไง
แต่มันไม่ยากไงอือ
ระวังไฟด้วย
อย่า
ดีนะถ้ามัน body block นี่เอกตกลงไปได้
Yes, you are correct.
<laughs> นี่มันสุสาน
This is the tomb of the Guardian.
สุสานคนเป็น
It has inscriptions all over it.
เอาไม่ใช่คน ตาย
สุสานของการเดียนผู้พิทักษ์
ออฟเดอะกันเลยสิ
As the wizard read the
โย
อ่าจบด่าน
inscriptions,